ลาวส่งมาเปลี่ยนจอครับ เรื่องของเรื่องมัน ผมก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแม่นบ่ ทีนี้ผมส่งกลับ ก่อนส่งกลับผมก็เทสให้เบิ่งอย่างดีละวิดีโอนะครับ บัดทีนี้ลาวไปออกงาน ก่อนออกงานลาวก็ว่าลาวฉายเล่นอยู่ มันมื้อออกงานมื้อวานมื้อก่อนนี่ ลาวโทรมาหาว่า เครื่องฉายเป็นหยังครับ โฟกัสบ่ได้เลยว่าซั่นว่า มาเบิ่งนะครับ โอ้ มันสิโฟกัสได้อิหยังเนี่ย ส่งมาเปลี่ยนจอนะครับ เครื่องนี้ ตั้งแต่เดือนไหนดอก ผมจำบ่ค่อยได้ ผมก็เปลี่ยนจอให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน LCD ให้ แล้วก็เทสให้ลาวเบิ่งภาพคมชัดปกตินะครับ แล้วค่อยส่งของไป พอส่งไปแล้ว ลาวก็เทสเบิ่งอยู่เด้ ฉายเบิ่งอยู่ หกเทื่อเจ็ดเทื่อลาวว่า บัดนี้ลาวว่า เอาไปฉายออกงานเมื่อวานเนี่ย มันฉายบ่ได้ โฟกัสบ่ได้นะครับ มันสิไปโฟกัสได้หยังครับ เบิ่งแหน่ ผู้ใดเอาอิหยังไปถูของลาวเนี่ย หน้าเลนส์เนี่ย จนว่ามัวหมดแม่นนี่แหม โฟกัสบ่ได้เด้จั่งซี้ แต่คอยเบิ่งภาพเด้อครับ คอยเบิ่งภาพ ผมจะเอาภาพให้เบิ่ง เนี่ยครับ โฟกัสบ่ได้เลยนะครับ ฟุ้งไปหมดเลยนะ มันก็ฟุ้งกันแหล้ว เลนส์มัวคักปานนี้นะครับ โฟกัสบ่ได้เลย ได้ส่ำนี้ จักสิมีเลนส์เปลี่ยนให้ลาวรึบ่นะครับ ครับผม หลังจากที่ผมเปลี่ยนเลนส์นะครับ นี่ครับ เลนส์ที่ถอดออกนะครับ มันเป็นฝ้ามัวนะครับ เนี่ย ที่เฮ็ดให้ภาพโฟกัสบ่ได้เลยนะครับ นี่แหละครับ ผมเปลี่ยนออกให้หมดเลยนะครับ อันนี้ผมถอดเบิ่งซื่อๆนะครับ เดี๋ยวสิส่งให้เพิ่นไว้เป็นหลักฐานพร้อมนะครับ ภาพมันออกตรงนี้มันโดนความร้อนนะครับ หลอดก็สิเสื่อมนั่นแหละครับ เพราะว่าอุณหภูมิมันสิสูงนะครับ เลนส์ก็เลยไหม้ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิเทสใส่จอใหญ่ให้เบิ่งนะครับ เปลี่ยนเลนส์แล้วเรียบร้อย หลังจากนั้นก็เทสใส่จอใหญ่ให้เพิ่นเบิ่งนะครับ วิดีโอนี้ผมเอาให้ลูกค้าเบิ่งนะครับ ส่งไปทางไลน์นะครับ ลูกค้าก็พอใจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เทสหนังสักเรื่องหนึ่งแล้วก็เตรียมส่งกลับพรุ่งนี้นะครับ Panasonic 5500 ลูเมนนะครับ รุ่นนี้ ภาพคมชัดปกติแล้วครับที่นี่
เทสจอ 10 เมตรให้เบิ่งนะครับ
สำหรับ ท่านใดที่เครื่องฉายมีปัญหาสีเพี้ยน สีบ่ครบ สีออกฟ้าออกม่วงออกเหลืองนะครับ สามารถสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์นี้นะครับ ไลน์มาหาก่อนก็ได้ครับเบอร์นี้ 0864276581 นะครับ ถ้ามีอะไหล่ก็สิได้เปลี่ยนให้เลยนะครับ เครื่องรุ่นไหนบ่มีอะไหล่ก็อาจจะต้องได้สั่งนะครับ อาจมีการเบิกจ่ายพร้อมนะครับ เพราะว่าพ่อค้านี่ต้องเบิกจ่ายนะครับ เพราะว่าโอนค่าอะไหล่เขานั้นต้องโอนเงินสดเขานะครับ ทางวอลเล็ต สั่งจากประเทศจีนนะครับ ถ้าพ่อค้ามีอะไหล่อยู่แล้วก็สิเปลี่ยนให้เลยนะครับ ก็สิไวเติบ
ห่วยคือสิปรับ
ใช้เวลา 2-3 มื้อแค่นั้นนะครับ
อันนี้ยาก ปรับขยายไหมนี่แม่
ก็พ่อค้าถนัดซ่อมนะครับ
ปรับขยายโอ้
เครื่องฉายสีเพี้ยน
ปรับได้อยู่ครับ
นะครับ ฟิล์มด่าง สีด่างนะครับ
แต่ต้นนั้นมันสิยาวกว่าหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้ปรับถึงอยู่
ก็โทรมาปรึกษาได้นะครับที่เบอร์นี้นะครับ
ใหญ่โพดบัดนี้
0864276581 นะครับ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ